สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการเมกับมิวนะครับผมนะเจ้า MU-X ตัวนี้นะครับ วันนี้เมจะมาแนะนำสำหรับตัว MU-X ตัว Active นะครับ ว่าทำไมรุ่นนี้ถึงได้ขายดีพอๆกับตัวท็อปเลยกับ 5 หัวข้อ MU-X Active ขายดีนะครับ ไปติดตามกันครับ ข้อแรกนะครับ ปัจจัยแรกเลยก็คือราคานะครับ แน่นอนครับสำหรับ MU-X ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นราคาเนี่ยไม่ได้สูงมากเลย ราคาตัวสีบรอนซ์เงินนะครับ จะอยู่ที่ 1,154,000 นะครับ แต่สำหรับตัวขาวมุกแบบนี้นะครับ ราคาจะขยับขึ้นมาอีก 12,000 นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,166,000 บาทครับ เห็นราคาแค่นี้นะครับ ไปทำกันดาวน์ตอนนี้ก็สามารถดาวน์ต่ำได้ตั้งแต่ 10% นะครับดาวน์ต่ำมีส่วนลดให้อีกทำให้รถรุ่นนี้นะครับ สามารถออกใช้เงินน้อยได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญคือผ่อนไม่ได้หนักมากด้วยนะ ปัจจัยที่2นะครับที่ทำให้ MU-X รุ่นนี้ขายดีนะครับ ก็คือความประหยัดแน่นอนครับ MU-X รุ่นนี้นะครับเติมดีเซล อัตรากินน้ำมันของ isuzu เนี่ยค่อนข้าง safe อยู่แล้วนะครับ ยังมีประหยัดอย่างอื่นอีกก็คือภาษี ภาษีตัวนี้ถูกครับ 2,494 บาทนะครับ เป็นภาษีของ MU-X รุ่นนี้เลย เวลาเข้าศูนย์บริการนะครับ เรามีส่วนลดให้อีกด้วย ใช้เงินไม่มากเลยในการเข้าศูนย์แต่ละครั้งนะครับ มาถึงปัจจัยที่ 3 นะครับ ปัจจัยที่ 3 ก็คือ MU-X รุ่นนี้นะครับ มิติความกว้าง ระบบเกียร์ ระบบเครื่องยนต์แบบเดียวกับตัวท็อปนะครับ ห้องโดยสารก็กว้างขวางนะครับ นั่งสบายและที่สำคัญระบบความปลอดภัยเนี่ยเป็นเลิศครับผม ปัจจัยข้อที่ 4 เลยก็คือ รถคันนี้ซื้อแล้วใช้งานได้ยาวๆ นึกดูนะครับว่าตอนนี้ลูกค้าที่เริ่มต้นการซื้อรถ isuzu หรือว่ารถแบรนด์อื่นๆ หรือเป็นปิกอัพเนี่ยครับบางทีอาจจะเริ่มจากตัวแคปมีครอบครัวนะครับ ก็อยากจะขยับจากแคปขึ้นไปเป็น 4 ประตู พอหลังจากตัว 4 ประตูแล้วนะครับ ทางลูกค้าเนี่ยมีลูกมีครอบครัวคราวนี้ก็จะมองหารถครอบครัวและรถครอบครัว ซึ่งตัวนี้ตัวเดียวตอบโจทย์ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้แน่นอนครับ ระบบช่วงล่างตัวนี้นะครับจะเป็น 5 Link นะครับผมก็จะเป็นระบบช่วงล่างที่เป็น coil spring ทั้งหมดนะครับ และที่สำคัญคือนุ่มนวลนะครับ เหมาะกับรถครอบครัวอยู่แล้วครับผมตัวนี้ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ปัจจัยที่ 5 ครับผมสำหรับ MU-X รุ่นนี้ Active ตัวนี้นะครับ เห็นข้างหลังไหม ทั้งสองฝั่งนะครับ สามารถแต่งสวยได้ และที่สำคัญใช้เงินไม่ได้มากด้วยนะครับ เราสามารถแต่งสวยแบบนี้เลย ชอบแนวดุดันกระโปรงหน้าเลยโหลดจัดทรงเลยสวยๆ อย่างนี้เลยนะครับ หรือชอบแนวชิลๆครอบครัวแต่เน้นสวยงามนี่เลย เปลี่ยนแม็กนะครับ ใส่ออปชั่นบางตัวแค่นี้ก็หรูแล้วครับผมใช้เงินไม่มากด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ MU-X รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ลูกค้าเล่นกันเยอะจริงนะ ออปชั่นก็ได้อยู่นะ ราคาไม่ได้สูงมากด้วยนะครับ ที่สำคัญตัวนี้ขายดีพอๆกับตัวท็อปเลยนะครับนะสำหรับ MU-X ตัว Active รุ่นนี้นะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามได้นะครับ หรือท่านใดที่กำลังเล็งอยู่ระหว่างรถกระบะและก็รถ PPV นะครับ ลองมาทดลองขับดูนะครับสำหรับ MU-X รุ่นนี้นะครับ แล้วจะติดใจบอกได้เลยคำเดียวจะติดใจนะครับสำหรับวันนี้เมย์ต้องขอตัวก่อนนะครับ ติดตาม EP หน้าครับสำหรับเมย์กับมิวนะครับจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับ วันนี้ขอตัวครับ สวัสดีครับ สำหรับช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงปลายปีอยู่แล้วนะครับ เราก็จะเข้าช่วงหยุดยาวปีใหม่กันแล้วนะครับ ก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับเคารพกฎจราจรกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอยากได้รถนึกถึง CHOLBURI ISUZU เซลครับผม ขอบคุณมากครับ